สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGTEI Channel อีกครั้งครับพบกับผมครับนายปองเต้แต่วันนี้ไม่ได้มา cast เกมหรือมาวาดรูปโชว์ speed paint แต่อย่างใด หรือจะสอนวาดรูปนะฮะ คลิปสอนวาดรูปนี้เดี๋ยวต้องรอว่า มี คนอยากได้จริงๆนะฮะเพราะว่าผมลงไปมีคนดูยังไม่ถึง 20 คนเลย แปลว่าเราไม่มีคนขออะไรด้วยนะ ก็คาไปที่หัวก่อนแล้วกัน <laughs> นะโอเค แต่วันนี้นะครับผมเห็นว่ามีน้องๆหลายๆคนซึ่งเป็นช่วงวัยกำลังโตเด็ก ช่วงมัธยมต้นอ่ะเริ่มมีการใช้ภาษาอังกฤษกันมากขึ้น นะครับ โดยเฉพาะน้อง caster รุ่นใหม่ ซึ่งเขาก็มีการพูดภาษาอังกฤษ อย่างน้อยก็เป็นชื่อเกมแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่า พี่เห็นว่าชื่อเกมน้องบางครั้งน้องพูดกันผิด อ่านกันเพี้ยนกันไปคนโลกเลยครับ ถ้าอ่านแล้วใกล้เคียงก็ยังพอโอเคไงแต่ว่าอ่านเพี้ยนกันไปกันคนละแนวเลย นะ พี่ก็เลยอยากจะสอน อ่านแบบง่ายๆดูนะครับ ก็คือผสมตัวอักษรนั่นแหละครับ A ถึง Z เนี่ยครับผสมออกมาเป็นคำแล้วก็เวลาอ่านจะได้อ่านกันง่ายๆนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าเราจะผสมคำกันยังไง นะเริ่มก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวอักษรทั้งหมดในภาษาอังกฤษนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 26 ตัวนะครับ ไม่รวมฟันหนูนะ <laughs> ฟันหนูไม่เกี่ยวนะ จะมีทั้งหมด 26 ตัวนะครับ ตั้งแต่ A ถึง Z นะครับ น้องๆ ควรจะท่อง A ถึง Z ให้ครบนะ ซึ่งมีหลายคนที่ยังท่องไม่เป็น เอ้ยที่ยังท่องไม่ครบนะ จริงๆ อ่ะ ซึ่งเมื่อครบทั้ง 26 ตัวนะครับ เมื่อน้องรู้กันแล้วนะครับ เราจะมาแบ่งกลุ่ม กันนะฮะเพื่อที่จะผสมเป็นคำนะครับ พี่ขอ ผันให้มันเป็น 5 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็คือสระ ที่รู้รู้กันดีนะครับ A E I O แล้วก็ U นะ A จะเท่ากับสระแอนะครับ สระแอนะ ตัว E จะเท่ากับสระ A นะครับ แต่ถ้าเป็น E 2 ตัว จะเท่ากับสระ E นะครับ นะ แล้วก็I I เท่ากับ I ครับ I <laughs> I ตรงๆเลยนะครับ I คอก I แคกเลยครับ ส่วนถ้าเป็น สระแบบผสมคำนะครับ จะเป็นสระอีนะครับ เช่นนะครับ ตัวพยัญชนะ สระตัว I นะครับ เช่นคำว่า win นะครับ จะเป็นสระอี เห็นไหม แต่ถ้าเป็น I ที่เป็นตัวสระที่เป็นตัวคำเพียวๆเลย อย่างเช่นคำว่า ice I C E นะครับ ไม่มีตัวอักษรอะไรอยู่ตรงนี้ไม่มี จะอ่านเป็นสระ I นะฮะ โอเค ตัว O O ก็ O ครับ บางคนก็ O ก็ได้ O O ก็ได้นะ orange O R A N G E orange Orange นะครับ O กับ N on เป็นสระอเป็นส่วนใหญ่เนาะโอเค U U นะครับ ออกเสียงอะไรครับสระอูหรือเปล่า สระอูก็ใช่ครับ แต่ว่าจะเป็นสระอูเมื่อพยางค์ที่ต่อจากตัว u พยางค์ที่ต่อจากตัว u เป็นพยางค์แล้วก็สระ เป็นพยัญชนะแล้วก็สระจะออกเสียงเป็นสระอูครับ อย่างเช่น u n เป็นพยัญชนะ แล้วก็ i i เป็นสระนะครับ มี u กับ i เป็นสระนะ ก็จะอ่านเป็น u นิเห็นไหมฮะ ไม่อัน i นะฮะ ไม่อัน i ไม่ใช่ ต้องเป็น uni เท่านั้นนะ <laughs> นะ แล้วก็ อ่ะ อีกคำก็ได้นะครับ ก็คือ u พยัญชนะตัว s ตัว e เป็นสระนะครับ อ่านว่า use เห็นไหมฮะ เมื่อเป็นพยัญชนะและสระตามมาจะอ่านเป็นสระอู อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวของผมนะ ซึ่งเทคนิคของเจ้าของภาษาหรือว่าคุณครูที่สอนนี่คนจะอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือสอนอ่านแบบง่ายๆก่อนนะครับ ไม่อิงหลักอะไรเลยนะ ไม่อิงหลักนะ เข้าใจตรงกัน โอเค เมื่อเราได้สระแล้วนะครับ A E I O U นะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวย้อนกลับไปนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือตัวอักษรผันเสียงในภาษาอังกฤษนะครับ ผันเสียงในที่นี้ก็คือจะเปลี่ยนเสียงได้ 2 แบบ ก็จะมีตัว C ที่เป็นซอโซกับคอควายได้ ถ้าตัว C ตามด้วย E หรือ I จะออกเสียงเป็นซอโซ แต่ถ้าตามด้วย A O U จะเป็นคอควาย ส่วนตัว G ถ้าตามด้วยตัว E จะออกเสียงเป็นจอจานนะครับ แต่ถ้าตามด้วย A I O U หรือก็คือสระที่เหลือนั่นเองจะออกเสียงเป็นกอไก่นะ มาดูกันที่กลุ่มที่ 3 นะครับ กลุ่มที่ 3 ผมขอเรียกมันว่ากลุ่มไฮบริด และเพื่อนหลาย ๆ เพื่อนน้องๆที่เล่นเกมน่าจะรู้จักว่าเจ้าตัวไฮบริดเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ก็คือมันจะเป็นสระก็ได้หรือมันจะเป็นพยัญชนะก็ได้ <laughs> นะ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกบัญญัติอยู่ในคำว่าสระไง ก็คือเนี่ยนะครับตัวก็คือมีที่เจอจะมีตัวเดียวครับ ก็คือตัวนี้แหละครับ ตัว y นะ ซึ่งเป็นยังไง ตัว y นะครับ ถ้าเป็นตัว y จะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นพยัญชนะ พยัญชนะนะ บวก y จะได้สระ จะได้สระนะ สระ i กับสระ e e ไม่ใช่ e ธรรมดานะครับ e เติมไม้โทด้วยนะครับ จะเป็นเสียงสูง เสียงสูงนี้เลย เป็น เช่นคำว่า ยกตัวอย่างสองคำนะครับ ก็อย่างเช่น ถ้า d y I N G อ่านว่า dying Dying นะ แต่ถ้าอย่างเช่น b y อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ b y t y อันนี้จะเป็น t นะ ตัว y จะเข้าใจยากนิดนึง แต่ จะออกเสียงได้สองแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ต้นคำอ่านเป็น i ไว้ก่อน ถ้าอยู่ต้นคำเช่นคำว่า dying ตัว y อยู่ข้างหน้าอ่าน i ไว้ก่อน แต่ถ้าอันนี้จะมักจะลงท้ายประโยคนะครับ เช่น ability ability เห็นไหมฮะ ตัว y ตัว t จะอยู่ข้างหลัง อ่านเป็น e ไปเลย ส่วนข้างหน้าอ่านวะอ่านเป็นสระ i ไว้ก่อน นะ อันนี้คือ ส่วนตัวของผมนะครับ นะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ อันนี้กลุ่มที่ 4 นะครับ กลุ่มเกือบสุดท้าย กลุ่มสุดท้าย เขาเรียกว่าตัวผสมฮะ หรือที่น้องๆรู้จักกันในคำว่าควบกล้ำ ควบกล้ำ นี่ลายมือใช่ไหมครับ ควบกล้ำ <laughs> พี่อยากถ่ายทอดสดนะ แต่ว่าพี่กลัวคอมเมนต์ ในแชทมากว่านี่ลายมือเหรอครับพี่ หรือว่านี่เป็นลายอะไร นะครับ คือเวลาออกเสียงจะออกเหมือนภาษาไทยนะครับ ก็อย่างเช่นกร กรก็ออกกรอาบอก็อ่านกาบ แค่มันมีสอดไส้รอเรือ สอดไส้รอเรือ ผมขอใช้คำว่าสอดไส้ มันเข้าใจง่ายสุดแล้ว นะ อันนี้คือตัวอย่างของภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็จะมีตัวไหนบ้าง มันจะมีตัวหนึ่งที่เปลี่ยนเสียงไปเลยนะครับ อย่างเช่น ch ถ้า ch เนี่ย มักจะอยู่ต้นคำอยู่แล้ว เป็นตัวพยัญชนะต้น จะออกเสียงเป็นชอช้าง อย่างเช่น c h a n n e l อ่าน channel หรือบางคนอ่าน channel บางคนก็อ่าน channel พี่ขออ่าน channel แล้วกัน channel นะ channel นะฮะ โอ้โห ชื่อเท่เลย มี tr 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 ก็เหมือนภาษาไทยครับ ก็คือควบกล้ำตัว t คือทอทหาร ตัว r ก็คือรอเรือ ก็อ่านเป็นทอรอนะครับ เป็นทอรอนะ อ่านทอรอนะ อย่างเช่น t r i เท่ากับ อันนี้อ่านว่าไตร นะ ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นว่าทอรอนะ บางทีก็อ่านไตรไปเลยก็ได้นะ โอเค เนี่ยครับ คือตัวควบกล้ำ คือไตร ก็คือไตนั่นแหละ ต่อเต่า นะ แล้วก็มี ng NG จะเป็นงองูโดยปริยายนะฮะ งองู only เลยนะฮะ งองูเท่านั้นนะครับ ขีดเส้นใต้ 80 เส้นเลยฮะ งองูนะ จะมีอะไรอีก เอายกตัวอย่างของ NG ก่อน ก็อย่างเช่น ทอง T O N G ทอง นะ ผมบอกแล้วว่าผมสอนแบบคำแปลช่างมัน <laughs> อ่านให้ได้ก่อน นะ มีอีกนะฮะ มี TH TH ออกเสียงเป็นทอทหาร แต่สอดไส้ สอดไส้หอหีบ สอดไส้หอหีบด้วยนะฮะ อย่างเช่นไทย มันจะออกเป็นทไฮ ทไฮ ทไฮ แต่ออกแบบเร็วๆ จะเป็นไทยนะครับ ก็คือมันก็คือทอทหารสอดไส้หอหีบนะครับ มันเป็นคำควบกล้ำนั่นเอง เหมือนกรอ เหมือนทอรอนะฮะ ที่ออก มันไม่ได้ออกเป็นเสียงเป็น อะไรนะ ทอรออาบอ อันนี้อ่านว่าซาบ มันผันเสียงเป็นซอโซ่ไม่เอา อย่างเช่นกราบ กราบอันเนี้ย เห็นไหมฮะ มันไม่ได้ออกว่ากะราบ แต่มันเป็นกราบไปเลย ก็คือเสียงกาบ TH นี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นหอทอทหารสอดไส้หอหีบ ไม่ต้องถึงขั้นไทย ก็คืออ่านเป็นไทยไปเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นเสียงยาวไง อ่ะ โอเค มีอีกนะฮะ มีอีกยังไม่หมด มี PH PH จะเป็นตัวฟอฟัน นะ อย่างเช่น ฟอฟันหรือพอพานสอดไส้หอหีบ พอพานไส้หอ <laughs> อ่านอย่างนี้แล้ววะ พอพานไส้หอ <laughs> นะ อย่างเช่น วิ ลิ ปิน เขียนไงวะ N E S ป่ะ ฟิลิปปินส์ <laughs> ฟิลิปปินส์ อ่ะ โอเค สมมุติว่ามันเป็นคำนี้ อ่ะ ก็ PH นะครับ เป็นตัว ฟอฟันไป อ่าน ฟอฟัน ง่ายสุดแหละ แต่ถ้าอ่านแบบสำเนียงภาษาอังกฤษมันจะเป็น ฟิลิปปินส์ อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งสำเนียงภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยถนัด อ่ะ มาตัวสุดท้ายละ DH ตรงนี้จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ ก็ DH นี่ที่ผมเจอจะไม่มีสระด้วย แต่ว่ามันอ่านเป็นคำเดียวคือดอเด็กไปเลย แต่มันอ่านเป็นดะ ไม่ได้อ่านเป็นดอ ไม่ดอ ไม่ใช่ดอ แต่เป็นดะ นะฮะ ดะ ดอสระอะดะนะฮะ หรืออ่านเป็นตัวดอเด็กเฉยๆ แต่เป็นดอเด็กแบบมีหอหีบอยู่ในคอ ดอสอดไส้หอนั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเจอเป็นคำสะกด เป็นคำท้ายนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างไม่ถูกอ่ะ ก็อย่างเช่น บุต dh เงี้ย อ่านบุตนะฮะ เป็นดอเด็กนะ อ่ะ เอาละ มาเจออย่างนี้ budh เอ๊ะ ไหนบอกตอนแรกตัว u ถ้าเป็นตัว d ถ้าเป็นตัวพยัญชนะตามด้วยสระจะออกเป็นเสียงสระอูไง นี่ไง dh ออกเสียงเป็นดะครับ ผมเจอเป็นตัวที่ออกเสียงเป็นสระได้ในตัวมันเองเนี่ยฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จำไว้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเจอหรอกนะ ตัวนี้จะออกว่าดะ เป็นบุตรนะ บุตร บุตรสอดไส้หอหีบ มันจะเหมือนมีสระอะลึกๆ ซึ่งตรงเนี้ยเข้าใจยากนิดนึงนะ ผ่านไปแล้วกัน <laughs> โอเค นะครับ มาในกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ ก็คือกลุ่มพยัญชนะ พยัญชนะ กลุ่มพยัญชนะมีตัวอะไรบ้าง โห เมื่อกี้มี4กลุ่มนี้ต้องตัดเหลือประมาณ 4-5 ตัวแน่ๆเลย ไม่ใช่นะฮะ พยัญชนะก็คือที่ตัดออกมาจาก A E I O U นะครับ ตัดออกมาแค่นี้ที่เหลือเป็นพยัญชนะหมดเลยนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ตัด A ออก ตัด E ออก I O U นะครับ นี่ตัวเนี้ยคือพยัญชนะ <laughs> นะ แต่ว่าตรงนี้แหละเป็นประเด็นหลักประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้เราออกเสียงว่า เอ๊ะ มันจะออกเสียงยังไงนะ อย่างเช่น
B ตรงตัวครับบอใบไม้ B C C เป็นตัวผันเสียง เป็นกลุ่มผันเสียงจะเป็นได้ทั้งซอโซ่และคอควาย อ่ะซอโซ่และคอควาย ตัว D D ดอเด็กนะ เห็นไหมจะง่ายจะไม่ยากครับ ก็คืออย่างเช่นออกเสียงเป็นตัวออกเสียงเป็นคำไหน จะเป็นคำนั้นเป็นหลัก จะเป็นตัวนั้นไปเลย A B C D E F F ก็คือสระ A ออ่างฟอฟันนะครับ นี่แหละครับ ตัวอ่างออ่างกับสระไม่ต้องไปสนมัน สนตัวสะกด เห็นไหมวิธีดูกันง่ายๆสนตัวสะกดมัน เราก็จะรู้ว่าอีตัว F เนี่ยมันออกเสียงเป็นเสียงอะไร F ออกเสียงเป็นตัวฟอฟัน G จอจานสระ E จอจาน ออกเสียงเป็นคอควายได้ด้วย เอยออกเสียงเป็นกอไก่ได้ด้วยนะครับ
H สระ A ออ่าง ชอช้าง อ้าว เอาแล้ว H เอ๊ะ แล้วทำไมหนูเจอ H A T hat แปลว่าหมวกล่ะคะ มันไม่ใช่แชทนะฮะ ก็เพราะว่า อุ้ย ผมพลาดไป แปลว่าไอตัว H เนี่ยเป็นตัวผันเสียง <laughs> ตัว H เป็นตัวผันเสียงนะ ก็คือจะเป็นเสียงหอหีบ H ออกเป็นเสียงหอหีบ แต่ว่ามันออกได้แค่ตัวเดียวไง แต่เราดันไปมอง เฮ้ย ถ้าพี่บอกเทคนิคว่าตัดไอตัวออ่างออก มันเหลือเป็นตัวนี้ มันไม่ใช่ไง นะ แต่ H นี่ออกเป็นตัวพิเศษไปเลยนะฮะ ออกเสียงเป็นหอหีบนะ มีตัว J
J สระเอจอจาน J นะครับ K สระเอคอควาย K L สระแอออ่างลอลิงนะครับ L M M มอม้า M A M นะครับ N เหมือนกันนอหนูนะครับ ก็รู้เทคนิคก็เริ่มง่ายแล้วเห็นไหม O ไปแล้ว P P พอพาน Q Q นะครับ Q Q จะเป็นตัวที่ค่อนข้างพิเศษ แต่คำศัพท์มันน้อยนะครับ ก็มองเป็นตัวคอควายไว้ก่อน R O R รอเรือการันต์ ตรงนี้ครับคือตัวสะกด <laughs> S S นะฮะ S S ก็สอเสือ T ทอทหารนะฮะ U U ไปแล้ว
นี่นะครับ ตัว V นะครับ หลายๆคนก็อาจจะพูด V นะครับ ถ้าน้องไทยๆก็จะเป็น V ไป แต่ถ้าฝรั่งฝรั่งจะเป็นตัว for fun วอแหวนรวมกัน <laughs> รวมกันนะครับ ออกเสียงรวมกันเป็น free for V for V free นะฮะ W W ไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> W ออกเสียงเป็นวอแหวนนะฮะ เป็นตัวพิเศษเหมือนกัน เหมือนหอหีบตัวเดียวกัน แหม น่าจะเปลี่ยนเป็น6กลุ่มเนาะ เหมือนกันนะครับ X X นี่มักจะไม่ค่อยผสมกับคำอื่นนะครับ ผมจะเจอแต่คำว่า X-ray X-ray คือ X ก็อ่าน X ไปเลย ไม่ใช่กอไก่นะ Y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  เป็นตัวไฮบริดบอกไปแล้วนะครับ เป็นตัวยักษ์ได้ด้วยนะครับ เช่นคำว่า yellow Z Z หลายๆคนพูด Z แต่ฝรั่งเขาเรียก C ครับ C เวอร์ชันแลบลิ้นนะ แลบลิ้น <laughs> ลองออกเสียงดูนะครับ แลบลิ้นแล้วพูด C C นะ ตอนนี้นะครับเราได้รู้แล้วว่าตัวอักษรเนี่ยออกเสียงกันยังไงบ้างและ ต่อไปเรามาเริ่มผสมคำนะฮะ เป็นเหมือนเวิร์กช็อปนะครับ น้องๆที่หลุดเข้ามาเป็นเหยื่อ <laughs> ในการอ่านภาษาอังกฤษของพี่นะครับ ในสไตล์พี่ก็เตรียมกระดาษเตรียมดินสอพร้อมหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนอ่านกันแบบสดๆเลยนะ พยัญชนะภาษาอังกฤษนะฮะ แบ่งเป็น 5 กลุ่มครับ ก็คือสระ A E I O U A สระแอ E สระ A หรือ I เป็นสระ I O สระอ แล้วก็ U U เป็นได้ทั้งไม่เป็นไม้หันอากาศ เป็นสระไม้หันอากาศ สระอะนะครับ สระอะนะ หลักๆเอาตรงนี้ ส่วนผันเสียงอีกเรื่อง ผันเสียงจะมีเสริมนะฮะ อ่ะ กลุ่มที่2 กลุ่มที่2 ก็คือกลุ่มผันเสียง ก็คือตัวพยัญชนะที่ไม่มีเสียงเหมือนกับตัวที่เราอ่านกันนั่นเอง ก็คือจะมี C G H แล้วก็ ตัวอะไรอีกตัวนะ V V W นะ ตัว C จะเป็นซอโซ่กับชอช้าง ซอโซ่กับคอควาย ตัว G เป็นจอจานกับกอไก่ จอจานหรือกอไก่ เป็นหรือ ตัว H เป็นหอหีบ ตัว V เป็น for fun บวกวอแหวนนะครับ แล้วตัว W ก็คือวอแหวนนั่นเอง กลุ่มที่3 กลุ่มที่3เอา อันนี้ผมเอามารวมแล้วเหลือ5กลุ่มแล้ว <laughs> นะครับกลุ่ม เพราะที่จริงจะเป็นตัว H กับ V นะครับ H กับ V ที่จะเป็นกลุ่มที่6 แต่ว่าผมเอามารวมให้แล้วไม่เป็นไร กลุ่มที่3 ก็คือกลุ่มไฮบริดครับ ไฮบริด ก็คือเป็นได้ทั้งสองเสียง เอ้ย เป็นได้ทั้งสองแบบก็คือพยัญชนะ และสระ หรือสระก็เป็นได้เหมือนกัน ก็คือ Y นั่นเอง ออกเสียงเป็นยอยักษ์ หรือเป็นสระ ตัวสระ e หรือสระ i นะครับ แล้วก็กลุ่มที่4นะฮะ กลุ่มที่4คือตัวผสม กลุ่มที่ 4 คือตัวผสม ตัวผสมก็จะมี ch ch ที่ออกเสียงเป็นชอช้าง ตัว tr ที่ออกเสียงเป็นควบกล้ำก็คือทอทหารรอเรือ หรือต่อเต่ารอเรือ นะ แล้วก็มี ng คืององู th ก็คือทอทหารไส้หอหีบ ตัว p th ph th ph มีอะไรอีก dh ก็จะเป็นดอเด็กหอหีบดอเด็กหอหีบ ph ก็เป็นพอพานหอหีบ นะ ดูแล้วงง ดูแล้วเด็กงงแน่ๆเลย เขียนเหมือนกระดานที่โรงเรียนเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 5 เดี๋ยวมีสระผันเสียงไฮบริด ตัวผสมตัวที่ 5 กลุ่มที่ 5 ก็คือ พยัญชนะคือตัว etc นั่นเอง ตัวพยัญชนะ ตัวพยัญชนะก็คือตัด a e i o u ออกที่เหลือเป็นตัวพยัญชนะหมดเลยครับ ตัด สระออก นะ นี่ก็คือโอ้โหเละมากนะ นี่ก็คือแบบเทคนิคง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็หวังว่าคงจะอ่านอังกฤษกันเป็นมากขึ้นนะครับ ใช้เวลาไปร่วม 30 เกือบ 40 นาทีนะครับ นี่คืออัดนะ แต่ตัดต่ออาจจะสั้นกว่านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัว release จะเป็นยังไงนั้น ก็เดี๋ยวติดตามชมกันก็แล้วกันเนาะ ไม่ใช่ติดตามชมครับ ก็คือคลิปนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับ PONGTEI Channel นะครับ ถ้าสงสัยเรื่องใดก็สามารถสอบถามกันได้ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าอยากให้มีคลิปหรือให้ปรับปรุงส่วนไหนบอกกันได้เลยนะครับ ยินดีทำให้เพื่อความสนุกของทุกคนนะครับ พบกันใหม่กับ PONGTEI Channel นะครับ สวัสดีครับ